สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเย็นนะครับ คลิปนี้ผมจะพาพี่น้องทุกคน ทัวร์ดีด้วยนะครับ ทุกคนนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือแปลงทดลองผมนะครับ นี่ครับ กอใหญ่ นี่ครับ ดูชัดๆนะครับ ทุกคนนี่ครับ นี่ตัวนี้กอใหญ่นะครับ ใหญ่นี่ครับแตกกอดีมากเลย นี่ครับ ทุกกอนะครับ นี่ครับ กอนี้ครับ นี่ครับ กอใหญ่ ไม่ใช่กอเดียวนะครับ โอ้เยอะมากเลยครับนี่ครับ ตรงกลางน้ำผมกำลังเอาใส่นะครับนี่ครับมันแตกกอแบบนี้เลยครับเบิ่งไว้เด้อนี่ครับเห็นบ่ครับนี่ต้นเขามันกำลังแตกกอนี่ครับนี่มันจะแตกออกมาแบบนี้ มันแตกออกมาแล้ว อย่าว่ามันสูงนะครับมันไม่สูงนะครับให้ว่ามันสูงนี่ แตกออกเห็นบ่ครับนี่ครับ นี่กอนี้ยิ่งใหญ่ มันจะแตกออกมา กลางขากลางแขนออกนี่ครับกอนี้เห็นบ่ครับมันกลางออกด้านข้างนี่ เอาน้ำใส่นะครับต่อไปผมจะเพิ่มน้ำ นี่ครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังเพิ่มน้ำใส่นะครับ ให้น้ำ เยอะกว่านี้นะครับ นี่ครับเพราะว่าข้าวของผมกำลัง แตกกอสมบูรณ์แบบนะครับ กอใหญ่นี่ครับ นี่ครับ หญ้าก็มีนะครับแต่ไม่ค่อยเยอะนะครับทุกคนนี่ครับหญ้า เครือนะครับ มาดูกอเล็กครับกอเล็กก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ ทุกคน ไม่ใช่ว่าแต่ดูแต่กอใหญ่ๆนี่กอเล็กกอเล็กก็กำลังแตกครับนี่ครับ นี่ ครับนี่ครับกอเล็กๆกำลังแตกกอดูไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนผมลงคลิปทุกวันนะครับ นี่ครับหน้าข้าวของผม นี่ข้าวกอใหญ่เห็นไหมครับกอใหญ่ นี่ลำต้นแบนๆมันจะเป็นแบนนะครับนี่แบน แบนใหญ่นะครับ คือ ต้นข้าวที่สมบูรณ์นะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่มันจะแบนๆนะครับ นี่ นี่นะครับมันจะแบนๆนี่ดูชัดๆนี่ครับ นี่คือต้น ข้าวที่พ่อปุ๋ยนะครับเขียวนานนะครับเขียวเป็นเดือนแล้วครับทุกคนนี่ครับเขียวแบบนี้นะครับนี่ครับโดยเฉพาะกอนี่ต้นนี้นี่ครับ ชูไม่ ดูชัดๆไปเลยนะครับซูมดูนะครับ นี่ครับ ตัวกอนี้ยิ่งใหญ่นะครับ ตรงกลางก็ยิ่งใหญ่นะครับนี่ตรงกลางนู่นนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลัง เติมน้ำนะครับ นี่ผมจะเพิ่มน้ำเต็มที่ไปเลยนะครับ ไม่ให้หญ้าขึ้นนะครับ ให้มัน ปุ๋ยขี้ควายของผมที่ผมใส่กระจายเป็นน้ำหนามนะครับ ถ้าผมเติมน้ำไปแล้วนะครับทุกคน นี่ครับ มุมนี้ก็กอใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ มุมนี้ นี่ครับกอใหญ่นะครับ เขียว ต้นเขียวปึ๊ดไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดำปึ๊ดไปเลย นี่ครับ ก็ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ทุกคน กับปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีบ่หลายครับใส่หน่อยๆครับ แต่ว่าผมเน้น ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ นี่ครับเขียวดนเขียวนาน ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนนะครับ ใคร อยากได้ข้าวงามก็เอาปุ๋ยอินทรีย์มาใส่นะครับ แล้วก็บวกเคมีนะครับ รับรองข้าวแตกกอกอใหญ่เหมือนข้าวของผมนะครับนี่ครับกอใหญ่ต้นใหญ่ครับ